สวัสดีครับวันนี้นะครับน้องภูมิกับแม่หญิงนะครับก็อยู่ที่ น้ำพุร้อนสันกำแพงนะครับอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นะครับตอนนี้น้องภูมิชี้ให้เราดูแล้วนี่นะครับ โอ้โหบรรยากาศดีมากๆครับที่น้ำพุร้อนสันกำแพงนะครับตอนนี้ที่พุ่งขึ้นไปนั่นก็เป็นน้ำพุนะครับ ก็มีอุณหภูมิร้อนมากๆนะครับ ถ้าเข้าไปใกล้ก็ต้องระวังด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูใกล้ๆแหละนะครับเพราะว่าเขามีพื้นที่ให้ต้มไข่นะครับแต่ว่าเราจะต้องไปซื้อไข่ก่อนนะครับนี่นะครับมีไข่นกกระทา แล้วก็มี ไข่ไก่ ได้แล้วครับนี่น้องภูมิให้น้องภูมิอันหนึ่งน้องภูมิเอาลูกเล็กแล้วกัน
ถือดีๆนะ
ห้ามให้ลวงแตกนะ ได้ นี่ครับน้องภูมิได้ไข่แล้วนะครับไหนพ่อดูหน่อย อ่ะ
ไก่
อันนี้เป็นไข่นกนะครับลูกเล็กนะส่วนแม่หญิงได้ไข่ไก่ไปนะ
ใช่
ไปเดี๋ยวเราจะไป ต้มไข่กันที่ตรงน้ำพุร้อนนะครับ ไปเลย
เขามีวิธีการต้มไข่
นี่นะครับเขาจะมีวิธีการต้มไข่ให้ด้วยนะครับถ้าเราจะเอาแค่ไข่ลวกก็เอาแค่สามนาทีนะครับถ้าเอาไข่ยางมะตูมก็ ห้าถึงหก นาทีส่วนไข่สุกเลยก็ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับอุณหภูมิของน้ำที่นี่ก็ร้อยองศาเลยนะครับ อ๋อลูกไข่ใหญ่
ไข่ไดโนเสาร์เปล่า
ไปเราจะเอาไข่สุกเลยเนาะแม่หญิงเนาะ เราก็ต้องต้มไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะอุณหภูมิน้ำที่นี่ร้อยห้าองศาดังนั้นถ้าโดนนี่ลวกมือเลยต้องระวังให้ดีไปครับ
ไปไปดูไข่ไดโนเสาร์ ไป
นี่นะครับบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่นะครับป้ายน้ำพุร้อนสันกำแพงส่วนน้องภูมิน้องภูมิอยากให้ดูไข่ลูกใหญ่ขนาดนี้เนี่ยโอ้โห ไข่ลูกใหญ่มากเดี๋ยวเราต้มไข่เสร็จตอนต้มทิ้งไว้เรามา เรามาถ่ายรูปตรงนี้ไป นี่นะครับเขาจะมีไม้ไว้ให้นะน้องภูมิกับแม่หญิง
เราเอา ตรงนี้ดีกว่ามั้ง
อ่าใช่เดี๋ยวเราเอาตรงนี้ก็ได้นะ นี่เราเขาจะมีไม้ไว้ให้เกี่ยวเพื่อมือของเราจะได้ไม่ต้องไปโดนน้ำร้อนนะครับ นี่นะครับเขาก็จะมีบ่อให้อย่างนี้ก็คือแล้วก็มีตะขอตรงนี้ให้ต้มไข่นะครับ นี่อันนี้ก็มีนะครับนี่โอ้น้ำพุ่งขึ้นมาเลยครับเนี่ย ข้างหลังมันพุ่งสูงนู่นเลยนะครับ โอเคมาคราวนี้เดี๋ยวเราจะทำการต้มไข่กันแล้วให้แม่หญิงจัดการ
แม่ทำให้ครับมันร้อน
แม่ทำให้ครับน้องภูมิ อ่าโอเคครับนี่อย่างนี้ อย่างนี้นะครับเดี๋ยวแม่ทำให้เพราะน้ำมันร้อนนะ อ่าแล้วก็เอาไปแช่ไว้เลยครับ โอเคแช่ไว้อย่างนี้นะ ไข่ไก่นะครับ
ร้อนขาเลยอะ
แล้วก็ ไข่ นกกระทาตอนนี้อากาศรอบๆตรงนี้คือร้อนมากนะครับ
ตอนนี้สิบโมงยี่สิบนาที
สิบโมงยี่สิบเราก็มาเอาตอนสิบโมงครึ่ง
ใช่
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปรอตรงข้างนอกกันก่อนนะเพราะตรงนี้มันร้อนนะครับน้องภูมิเรามาดูตรงนี้ครับตรงนี้เขาก็จะเป็นลำธารนะครับซึ่งต่อน้ำมาจากตรงบ่อน้ำพุร้อนนี่แหละเพื่อให้คนที่มาเที่ยวนะได้นั่งแช่เอาเท้าแช่น้ำนะน้ำมันก็จะอุ่นๆนะครับตรงนี้เป็นน้ำแร่นะครับก็อุณหภูมิเนี่ยก็จะลด หลั่นลงไปนะครับคือไปท้ายๆเนี่ยก็จะไม่ร้อนมากส่วนต้นๆเนี่ยก็จะร้อนแน่นอนนะครับตอนนี้ถึงสิบนาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลองไปเอาไข่มากินกันนะ
เลยละ
ลองเอาไข่มาปอกดูกันว่า ไข่เราจะสุกหรือยังนะครับไปกลับไปดูกันโอเคนี่ไข่เรายังอยู่นะ เอาขึ้นมาเลย
โหร้อน
นี่
อุ้ยหนู
โอเคสองตะกร้านะครับไปนี่เลย
นี
โอ่เคเราได้แล้วเดี๋ยวเราไปปอกไข่กันตรงโต๊ะนั่งดีกว่าตอนนี้เราได้ไข่แล้วนะครับไปน้องภูมิไป ก็ไข่ลูกเล็กไข่นกกระทากับไข่ไก่นะน้องภูมิกินไข่อะไรครับอันไหน
นี้ครับ
อ่ะ
ครับ
น้องภูมิจะลองกินไข่นกนะครับ
ไข่นกนะ
เดี๋ยวดู ไข่นกนะเดี๋ยวให้แม่หญิงลองปอกให้นะครับ อือหืออุ้ยสุกด้วยไข่ลูกเล็กน้องภูมินี่
นี่
โอ้โหเอาเปลือกออกดีๆแล้วก็ให้น้องภูมิชิมสิ อ่ะน้องภูมิชิมหน่อยครับ โอ้โหเป็นไงครับไข่น้ำพุร้อนเป็นไงครับ
อร่อยไหม
อร่อยไหมครับ
นิ่มอ่ะ ไข่นิ่ม
นิ่มใช่ปะ นี่นะครับน้องภูมิทำหน้าแบบสงสัยเอ๊ะอะไรวะ
มันร้อน
ร้อนใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวปล่อยพ่อมั่ง
โอเค
เอาไข่อะไร
เอาไข่นกกระทานั่นแหละปอกง่ายดี ดูนะพ่อหนูจะลองชิมไข่บ้างนะ อืม อร่อยอ่ะ เฮ้ย อืมน้องภูมิมากนะครับน้องภูมิกินมากนะครับ เป็นไงครับ
อร่อยไหม ไข่นกนะเนี่ย
ให้ดูอะไรอ่ะ น้องภูมิแม่หญิงแล้วก็พ่อนุนะครับก็พามาเที่ยวที่บ่อน้ำพุร้อนสันกำแพงนะครับอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็ตอนนี้เราก็รีวิวที่ท่องเที่ยวเสร็จไปเรียบร้อยแล้วแถมก็ลองชิมไข่ไปด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็กดไลค์ให้น้องภูมิด้วยนะ
กดไลค์
แล้วก็กดแชร์ให้น้องภูมิด้วยนะครับกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะเวลาน้องภูมิไปเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวจะถ่ายคลิปมาให้ดูนะครับอ่ะเดี๋ยวให้น้องภูมิปิดคลิปนิดนึงครับผม
ใจ รักกันบ๊ายบาย
โอเค